บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว การสร้างบารมี ทำได้ในทุกๆวาระ หากมีจิตเลื่อมใสแล้ว ก็ให้ทุ่มเทสร้างความดี อย่างเต็มกำลัง มหานิสงส์อันไม่มีประมาณ ก็ย่อมจะบังเกิดขึ้นอย่างเกินควรเกินคาด น่าอัศจรรย์ทีเดียว ในชีวิตของมนุษย์ทุกๆคน ตราบใดที่ยังไม่หมดสิ้นอาสวะกิเลส เสบียงบุญนี้ ยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ของชีวิตพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น ลูกทุกคนต้องมีจิตใจเยี่ยงพระบรมโพธิสัตว์ ที่ทุกลมหายใจของท่าน เป็นไปเพื่อการ สั่งสมบุญบารมีอย่างเดียว เมื่อใจของเรา ผูกพันกับการสร้างบารมีอย่างนี้ จิตใจก็จะถูกกลั่นให้ใสสะอาด บริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ รองรับอริยธรรมเบื้องสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายสบายนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง พระบรมศาสดา ตรัสไว้ในมนาปทายีสูตรความว่า ผู้ให้ของที่พอใจ ย่อมได้ของที่พอใจ ผู้ใดให้เครื่องนุ่งห่ม ที่นอน ข้าว น้ำ และปัจจัยมีประการต่างๆ ด้วยความพอใจ ในท่านผู้ประพฤติตรง สิ่งของที่ให้ไปแล้วนั้น ย่อมเป็นของที่บริจาคแล้ว สละแล้ว ไม่คิดเอาคืน ผู้นั้นเป็นสัพพบุรุษ ทราบชัดว่า พระอรหันต์เปรียบด้วยนาบุญ บริจาคสิ่งที่บริจาคได้ยากแล้ว ชื่อว่าให้ของที่พอใจ ย่อมได้ของที่พอใจ การให้ เป็นหนทางแห่งบุญที่สัพพบุรุษทั้งหลายในโลกนี้ ตระหนัก และเห็นคุณค่าอย่างยิ่ง เมื่อเราให้อย่างไร ผลที่ออกมาก็จะเป็นอย่างนั้น เหมือนปลูกถั่วก็ได้ถั่ว ปลูกงาก็ได้งา ผู้ที่มีดวงปัญญาเป็นนักสร้างบารมี รู้อย่างนี้แล้ว ก็จะแสวงหาหนทางที่ตนเองจะได้ บำเพ็ญบุญ เพราะรู้ถึงผลที่จะบังเกิดขึ้น และสามารถแยกแยะได้อย่างแจ่มชัดทีเดียวว่า สิ่งที่เราทำไปนี้น่ะ ย่อมเป็นของเรา ไม่สูญหายไปไหน และเป็นทางมาแห่งบุญ ที่จะอำนวยทุกๆสิ่ง ให้สมปรารถนา ดังนั้น บัณฑิตทั้งหลายผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ จึงขวนขวาย หาโอกาสให้ของที่พอใจ แก่เนื้อนาบุญทั้งหลาย เพื่อเป็นเสบียงบุญติดไปในภพเบื้องหน้า หากลูกๆทุกคน ได้มีโอกาส ศึกษาประวัติการสร้างบารมีของเหล่านักสร้างบารมีทั้งหลาย เราจะได้เห็นต้นแบบแห่งการบำเพ็ญบุญ ที่หลวงพ่อได้กล่าวถึงนะจ๊ะ ว่าแต่ละท่านแต่ละคนนั้นเป็นบัณฑิตนักปราชญ์อย่างแท้จริง จะคอยแสวงหาโอกาส สร้างบุญกันตลอดเวลา อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพราะแต่ละท่าน ต่างก็ตระหนักดีว่าการสร้างบุญบารมี เป็นกิจหลักของชีวิต การทำตนให้หลุดพ้น จากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร กำจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง และเมื่อได้รับทราบข่าวของการสร้างบุญว่า ทำอย่างไร จะได้บุญมาก ก็จะขวนขวายหาบุญนั้น โดยไม่ต้องให้ใครนำมาคอยกระตุ้นเตือน หลวงพ่ออยากจะยกตัวอย่างของนักสร้างบารมี ในสมัยพุทธกาล มาเล่าให้ลูกๆฟัง ในวันนี้ ในสมัยนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่กูดาคารศาลา ป่ามหาวัน ใกล้เมืองเวสาลี ในทุกๆวัน พระพุทธองค์ก็จะทรงเข้าไปบิณฑบาตในพระนคร ครั้งนั้น เป็นเวลาเช้าตรู่ พระบรมศาสดา เสด็จเข้าไปบิณฑบาตตามปกติ แต่พระองค์ทรงเปลี่ยนเส้นทาง มุ่งหน้า ไปยังเรือนของอุคคหบดี แล้วก็ประทับนั่งบนอาสนะ ที่ท่านเศรษฐีให้ตกแต่งไว้แล้ว อุคคหบดี เป็นผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยมาก และเป็นยอดนักสร้างบารมี ที่หาโอกาส ทำความดีอยู่ตลอดเวลา ทุกๆครั้งที่ได้ฟังพระธรรมเทศนา เกี่ยวกับเรื่องบุญแล้ว ก็จะจดจำ และก็นำมาประพฤติปฏิบัติตาม โดยไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลย ในวันนั้น พอเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาโปรดถึงประตูเรือน ก็กระวีกระวาด ออกไปถวายบังคมพระบรมศาสดา แล้วก็นั่งอยู่ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ยังจำถึงพระดำรัสของพระองค์ ที่ประทานเอาไว้ว่า ผู้ให้ของพอใจ ย่อมได้ของที่พอใจ ตั้งแต่วันนั้น ข้าพระองค์ก็แสวงหาโอกาสที่จะถวายของเช่นนั้นอยู่เสมอ ขาธนียาหารชื่อว่า สารปุพพะของข้าพระองค์นี้นะ เป็นอาหารที่ข้าพระองค์พอใจมาก ในวันนี้เนี่ยอยากจะถวายขาธนียาหารนั้น ขอพระผู้มีพระภาค โปรดอนุเคราะห์แก่ข้าพระองค์ โดยการ รับอาหารนี้ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า อาศัยความอนุเคราะห์ทรงรับไว้ ลูกๆคงไม่เคยได้ยินอาหารที่ชื่อว่า สาลปุพกะ อาหารชนิดนี้เนี่ย เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อมากของเมืองเวสาลี เป็นของเคี้ยว รูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆดอกสาละ ทำด้วยแป้งข้าวสาลี ปรุงด้วยโอชารส ที่อร่อยที่สุด เวลาทำ เขาก็จะตกแต่งให้มีกลีบ และเกสรเหมือนดอกไม้สาละ ทอดด้วยน้ำมันเนย ปรุงด้วยเครื่องเทศต่างๆจนสุก แล้วก็จะผึ่งให้สะเด็ดน้ำมัน บรรจุใส่ภาชนะ ที่มีฝาอบกลิ่นให้หอม นี่คือขาธนียสารปุปกะ ฝ่ายท่านเศรษฐี พอได้ถวายของที่ชอบใจอย่างนั้นแล้ว วิสัยของบัณฑิตจะเป็นผู้ที่ไม่อิ่มด้วยบุญ ก็กราบทูลขอพระบรมศาสดาอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ ปรารถนาที่จะสร้างบุญเพิ่มขึ้นอีก มีอาหารอีกอย่างที่เป็นที่พอใจของข้าพระองค์มากก็คือ เนื้อสุกรอย่างดี อาหารชนิดนี้ข้าพระองค์ก็ชอบใจ พอใจ วันนี้ก็ขอเอาบุญใหญ่อีกหนึ่งอย่าง ขอถวายเนื้อสุกรอันมีรสเลิศนี้แด่พระองค์ ขอพระองค์ทรงรับด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดา ทรงอาศัยความอนุเคราะห์ จึงรับภัตตาหารอีก พอเห็นพระบรมศาสดาฉลองศรัทธาอย่างนั้น ท่านเศรษฐี ก็ยิ่งเกิดความปีติ อย่างเปี่ยมล้น กราบทูลต่อไปอีกว่า เมื่อเกิดมาในภพชาตินี้แล้ว ข้าพระองค์ก็อยากเอาบุญอย่างเต็มที่ ไม่ให้มีข้อที่ขาดตกบกพร่อง พอข้าพระองค์ได้สดับว่า ผู้ที่ให้ของพอใจ ย่อมได้ของพอใจ ดังนั้น วันนี้ขอให้ข้าพระองค์ถวายเพิ่ม อีกสักอย่างเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าวสุกแห่งข้าวสาลีนี้ ข้าพระองค์พอใจมาก มีรสอร่อย อยากให้พระองค์ได้เสวย ขอพระองค์โปรดรับข้าวสุกแห่งข้าวสาลีนี้ด้วยเถิด พระบรมศาสดาก็ทรงรับ เมื่อรับอยู่อย่างนี้ ยังไม่หมดเท่านั้นนะจ๊ะ ท่านเศรษฐียิ่งเห็นก็ยิ่งปิติ ขนลุกชูชันทีเดียว ที่ตนเองได้ถวายของที่พอใจ อย่างนี้ กราบทูลต่อไปว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ยังไม่อิ่มใจเลย อยากจะถวายอีก ผ้าจากแคว้นกาสีนี้เนี่ย เนื้อละเอียด นุ่มนวล ขอพระองค์รับผ้านี้ด้วยเถิด พอพระพุทธเจ้ารับแล้ว ก็กราบทูลต่ออีกว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ยังไม่อิ่มในบุญ อยากถวายของที่พอใจอีก เตียงน่ะมีเท้าที่ทำเป็นรูปสัตว์ ลาดด้วยผ้าโกเชา ลาดด้วยขนแกะขาว เครื่องลาด มีสันฐานเป็นช่อดอกไม้ เครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมด เครื่องลาดมีเพดาน และเตียงของข้าพระองค์น่ะมีราคา กว่าแสนกหาปณะ ขอพระผู้มีพระภาค โปรดอนุเคราะห์รับเอาไว้ด้วยเถิด เพื่อเป็นบุญ เพื่อความสุข เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ข้าพระองค์ไปทุกภพทุกชาติพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาก็ทรงรับเอาไว้ พร้อมทั้งกล่าวอนุโมทนา แล้วก็หลีกไปสู่ที่จาริก ด้วยผลบุญที่อุคหบดีทำในครั้งนั้น ส่งผลให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ บังเกิดในหมู่เทพชื่อ ว่ามโนมยะ แปลว่า สำเร็จด้วยใจ หมายความว่า คิดอะไรก็สำเร็จทุกอย่าง พออุคเทพบุตรเห็นสมบัติทิพย์ อันน่าอัศจรรย์ของตนก็ลงมากราบทูลพระบรมศาสดา พระบรมศาสดาเห็นอุคเทพบุตร พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนอุคเทพบุตร ทุกสิ่งที่ท่านหวังสำเร็จทุกอย่างแล้วหรือ เทพบุตรก็ทูลว่าพระเจ้าค่ะ สำเร็จทุกอย่างด้วยอานุภาพแห่งบุญ พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ผู้ให้ของพอใจ ย่อมได้ของพอใจ ผู้ให้ของเลิศ ย่อมได้ของเลิศ ผู้ให้ของที่ดี ย่อมได้ของที่ดี ผู้ให้ของประเสริฐ ก็ย่อมเข้าถึงฐานะที่ประเสริฐ นรชนผู้ให้ของดี ของเลิศของประเสริฐ ไปบังเกิดที่ใดๆย่อมมีอายุ มียศ เห็นไหมจ๊ะ สิ่งที่ เราทำทุกอย่างในโลกนี้เนี่ย ไม่ไปไหนหรอก เป็นของเราทั้งนั้น เราทำแค่ไหนเราก็ได้แค่นั้น ทำมากก็ได้มาก ทำปานกลางก็ได้ปานกลาง ทำน้อยก็ได้น้อย สิ่งที่ทำไปล้วนออกดอกออกผล ให้เราสมปรารถนาอย่างแน่นอน อานุภาพของบุญนี้นะไม่มีประมาณ เราทำอย่างไรก็ย่อมได้อย่างนั้น ให้สิ่งที่เลิศ สิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่พอใจ เราก็จะบรรลุถึงสิ่งที่เลิศ ประเสริฐ และสิ่งที่น่าพอใจอย่างนั้น ดังนั้น การให้สิ่งที่งดงาม และมีคุณค่าแก่ชาวโลก เราควรตั้งใจอย่างเต็มที่ หากตั้งใจจะทำความดีอะไรแล้ว ก็ทำให้ดีที่สุดนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้ ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ